นี่
อ่ะพร้อมหรือยัง อันนี้ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เดี๋ยวมาดูซินะคะ
เดี๋ยวเราหยิบสิ่งแรกเลยนะคะ Free gift Free gift นะคะ
โอ้
เป็นของแถมให้ด้วย แล้วก็จะมีเป็นเหมือนเป็นมัชเมลโล่นะคะ
เป็นเยลลี่นะ
จะมีมัชเมลโล่เหมือนเยลลี่มัชเมลโล่ มีเป็นมาม่านะคะ
มาม่าญี่ปุ่น อันนี้เป็นมันฝรั่งใช่ไหมเอออันนี้อร่อยนะ
มันเป็นมันฝรั่งขนมทอดอร่อยมากเลยค่ะ หู
อันนี้เอล่าชอบ
ของโปรดเลยค่ะ ไข่ดาวค่ะ เยลลี่ไข่ดาว
แล้วก็มีเวเฟอร์นะคะ
เป็นเวเฟอร์ช็อกโกแลตแท่งค่ะ
อันนี้อะไรวะ
ไหนดูหน่อยชิ
อันนี้เป็นมันฝรั่ง
เป็นมันฝรั่ง
อ๋อ มันฝรั่งเคลือบช็อกโกแลตนะคะ
โอ้ น่ากิน น่ากิน น่ากิน
โอ
โอ้
้
ถุงใหญ่อลังการมากเลยค่ะ ว้าว
มันก็จะเป็นเวเฟอร์แท่งนะ
อันนี้เป็นเหมือนสาหร่ายห่ออะไร ห่อเหมือนห่อขนมนะคะ
นี่ก็จะเป็นสาหร่ายเหมือนกันนะคะ
เป็นห่อสาหร่ายค่ะ
เออ นี่เป็นมันฝรั่งนะ เป็นเหมือนเรบ้านเรานะคะ
อันนี้เหมือนน่าจะเป็นผลไม้อบแห้งไม่ก็เจลลี่นะคะ
นี่เป็นป๊อปคอร์นช็อกโกแลตค่ะ
ป๊อปคอร์นช็อกโกแลต นี
อืม เส่ร็จเอล่าแน่เลย มีอะไรอีก อันนี้ก็ไม่รู้อะไรเนาะ
อันนี้เหมือนน่าจะเป็นอะไรแท่งเคลือบช็อกโกแลตนะคะ
นี่ก็เป็นป๊อปคอร์นช็อกโกแลตอีกเช่นเดียวกันนะคะ
เรียบแน่
โอ้ นี่ก็ขนม
อันนี้เหมือนเหมือนปาร์ตี้บ้านเราเลยอะค่ะ
นี่เป็นมันฝรั่งนะ มันฝรั่งแท่งนะคะ
เป็นมันฝรั่งทอดค่ะ เป็นคุกกี้ค่ะ
โอ้คุกกี้
คุกกี้
นี่ก็คุกกี้แบบเดียวกัน
เป็นรส อันนี้น่าจะเป็นช็อกโกแลตชิพ แต่อันนี้น่าจะเป็น เออชาเขียวชิพนะคะ
ดูซิมีอะไรบ้าง โชว์ให้ดูนะคะ
อันนี้ก็เป็นเวเฟอร์ เวเฟอร์นะคะ อันนี้ก็เหมือนขนมค่ะ อันนี้ก็คือเป็นผลไม้อบแห้งค่ะ นี่ก็มาม่าค่ะ
อันนี้คล้ายๆมารูโจ้บ้านเราเนาะ อร่อย
อันนี้เป็นเวเฟอร์นะคะ
นี่ก็เป็นเวเฟอร์เช่นเดียวกัน โอ้ มีอะไรอีก โอ้ อยากกินอันนี้อ่ะ
มันฝรั่ง
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้มันเป็นมันม่วงอะค่ะ เคี้ยวหนึบๆนะ เขาว่ากันว่าอันนี้อร่อยมากนะ ยังไม่เคยทานเหมือนกันนะคะ โอ้
อันนี้ก็เหมือนเป็นชิปนะคะ อันนี้
โอ้ ขนมเยอะมากเลยนะคะ นี่มันเป็นเหมือนชีสเนี่ย เป็นชีสแท่งๆเออเหมือนกันอันเดียวกัน
ใช่ค่ะเป็นชีสก้อน
เออ นี่ก็เป็นอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย
อันนี้เหมือนน่าจะเป็นขวดนมขวด อ๋อ มันเป็นลูกอมขวดนม
อันนี้เป็น salty butter cookie อ๋อ เป็นคุกกี้นะคะ
อ๋อ
ไหนลากส่องไปใกล้ๆเลย
นี่เป็นขนมปังนะคะ เหมือนขนมปังเนย
นี่เป็นเวเฟอร์ อืม
ว้าว กล่องแรกหมดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือคันกล่องสุ่มขนม
อีนี้เป็นอีกกล่องหนึ่งนะคะ อันนี้ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเช่นเดียวกันกับกล่องที่แล้วนะคะ อันนี้เป็นขนมนานาชนิดนะ
อ่ะโอเคเริ่มเลยเอล่า
เริ่มอันแรกนะคะ เป็นสตรอเบอรี่อบแห้งที่มี
เคลือบชาเขียวใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาจะมีช็อกโกแลตกับเอ่อนมด้วยนะคะ
โอเค อืม อันนี้แม่เสร็จแม่แน่นอน
อ่า
อุ้ย อันนี้เป็นคล้ายๆกับโยเกิร์ตอะค่ะ เป็นโยเกิร์ตอบแห้ง เอ๊ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ยก
โยเกิร์ตเนาะ
เหมือน
โอเค
ยก อันนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ เป็นไข่ดาวเหมือนกันค่ะ อันนี้มีซอสไหมอ๋อ อันนี้เป็นไข่ดาวนะคะ
โชว์ให้ดูกล้องดูนะ โอเค
นี่สามชิ้นต่อกันเลยค่ะ ต่อไปอันนี้เป็นเจลลี่พิซซ่าหูทำเหมือนมากเลยนะคะ
อันนี้เป็นอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นเยลลี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ อ๋อ นี่นะเยลลี่ดูดๆ เป็นรสพีช
อ๋อ ให้ดูหน่อยค่ะ ให้เพื่อนๆดูด้วยนะ เยลลี่ดูดดูดรสพีช อันนี้เป็น อุ้ย กระเจี๊ยบอบแห้ง นัทปุ๊กชอบแน่นอนอันนี้ ให้นะปุ๊ก
นี่ไง
ไหนแม่ดูสิ
ฟรุตที่เราเคยสั่งมากินอร่อยมาก
อ๋อ อันนี้เอล่าชอบมาก เดี๋ยวให้เอล่าแกะให้ โอ้ เดี๋ยวแม่แกะให้เอล่าเปิดอันอื่นให้ดูเลยนะ ส่งให้กล้องดูด้วยนะคะ
อันนี้นะคะคนที่ลดน้ำหนักอะค่ะ น่าจะซื้อกินหรือคนที่อยาก snack นะคะ
อะไรอะผักเหรอคะ
มันเป็นผักอบแห้งค่ะ นี่ค่ะ อันต่อไปนะคะ เอ้ย อันต่อไปเป็น
อุ้ย อันนี้เอล่าชอบ
มันรสเหมือนกันอร่อยมากเลยอะ
อันนี้เพิ่งเคยสั่งเคยสั่งมากินแล้วนะคะ อันนี้กระปุกละแปดสิบบาทนะ ตอนสั่งมาเองนะคะ
อันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ เดี๋ยวเอาออกมาให้ดู
โอ้ ชอบกินแน่ๆเลย โอ